สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาปลูกพริก อุ้ยตายแล้วทำไมปากเป็นอย่างนั้นนะคะ <laughs> ใครทาปากให้หนู
คนสวนนะคะ คนสวนค่ะ
มันหมาปู
อันนี้คือพริก อันนี้คือพริกที่หมดอายุแล้วค่ะ
มันหมาปู
ร้านก้าเราก็จะเก็บออกนะคะ
มันหมาปู
เก็บออกแล้วก็เอามาเพาะว่ามันจะขึ้นไหม นี่หมดอายุแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่หมดนี่ อ๋อ เดือนแปดหกสี่หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่หมด ถูแล้ว
แต่มันก็จะขึ้นอยู่เพราะว่ามันเป็นปีหกสี่
ให้หยอดอ่ะ
อันนี้ อันนี้ เออ
อ่ะให้หยอด
อันนี้พริก อันนี้พริกส้มค่ะ อันนี้พริกส้มเหลืองอำพัน
อ่ะ ให้หยอดไม่ใช่
อันนี้ปีหกสามเก็บออก
แครอท แครอท
ให้หยอด
แครอทด้วยกันประมาณนั้น
แครอทแครอทหมด
อ๋อ แครอทไหนไหนดูหน่อยนี่ โอ้แครอทร้าน ร้านอะไรวะ ไก่ย่างส้มตำเนี่ย
แครอท
อืม
ไม่ต้องทำให้
เออทำให้
ทำให้
วันนี้มีตัวเล็กมาด้วยค่ะทุกคน อ่ะ เข้ากล้องหน่อยค่ะ เข้ากล้องหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยค่ะปากแดงๆ
ยิ้ม
<laughs> ให้หน้าสิให้หน้าสิ
เงยนะสิ
อุ้ยปากสวยจังเลยค่ะ เล็บก็แดง อุ้ยมีด มีดค่ะ มีด มีด มีดค่ะ
ไม่ของยาพิษ
เออมีดของยายพิษ
เสียงให้ผิด
มีดของยายพิษ
มีจักเหมือนละพ่อย
ยายพิษกำลังโรยพริก อีกสักประมาณสิบวัน
อ้าวกิน
เรามาลุ้นกันว่ามันจะ
อ้าวกินแม่
มันจะเกิดไหม
กินไม่ได้ลูกอันนี้มันกินไม่ได้มัน
อัน
อันเดียวกันปะ
อันไหนเมื่อกี้ อันนี้เมื่อกี้เออเอานี้
ถูกค่ะ
พันนี้
วัดแค่
นี่นี่นี่
มันตั้งเด็กสุก
ให้
ตั้งเด็กสุก
เออเออแครอทเอาไว้ทีหลัง
หยอดให้หยอด
แค่แครอท
แครอท
แครอทเอาไว้
ไหนมัน
เอ้านี่มันก็อยู่
แถวนี้
คุณหมอ
ในนี่
มา
เออนั่งดีๆ
คุณหมอห้องหมูนะ
แครอท
เนาะ
ไอแหว
คุณหมอฉีดยาให้หน่อย ฉีดยาให้หน่อยค่ะ
ให้หยอดนั่งอ่านหนัง
ไอ้แครอทเหมือนกัน
อืม
นางอัน
นั่งอ่านไหน
อืม อืม
เออ
โอแครอทเป็นจะแซ่บแท้
อ่า
อ่ะแครอทโอ
ให้อ่าน้นี่
ย ใครอ่านว่าเป็นแครอทเนี่ย
คุณหนู
อ๋อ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 อะไรคะอ๋อแครอท อันนี้พริกส้มค่ะ พริกเหลือง มันไม่ใช่แครอท
ให้หยอด
อืม แครอท
นะไม่ไม่ใช่
อืม
ห้องคอยหนา
อืม เนี่ยเอาไม้พิษโรยนี่เห็นไหม เอาไม้คุณพิษโรยค่ะ
นั่งดีๆนั่งดู
เนี่ย เอาจะโรย
ฮะ
นั่งดูเดี๋ยวมันจะเกิดอีกสิบวัน
ไม่ไม่ต้องเอาแครอทหรอก
อืม นี่เห็นไหม
พริกหวานน่ะ
พิสาร
พริกหนุ่ม
อืม
เป็นลูกแล้วก็ไปย่างไฟ ย่างไฟเรามาตำพริกหนุ่ม
ไม่เผ็ด
อร่อย
แซ่บ
อืม มากินอยู่ดีเนาะ ไปเที่ยวเหนือเขาขายกับ่แคบหมูนะ
ที
ออกหวานจังหน่อยเนาะ
อืม
ห้า
มันคุยได้ไหม
เดี๋ยวอืม
มันบ่เผ็ดไหม
อืม เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปเที่ยวแล้ว
อากินให้หลอด
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแครอท ไม่พิษอันหนึ่งให้พิษอันหนึ่งนะคะ
อ้าว
ให้พิษก่อนให้พิษแป๊บหนึ่งพิษ
ของหนู
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวพี่กินไส้แครอทกัน
อ้าว
เดี๋ยวมาพิษเอามาแค่
อืม เดี๋ยวก่อนค่ะเอาเนี่ยเอาหนูหนูเอาซองเปล่าค่ะหนูเอาซองเปล่า
ของหนูไม่แบ่ง
มันเป็นอะไร เอาของหนูเนี่ย
ไม่ แบ่ง
ไม่แบ่งก็ไม่เอาหรอก
ไม่แบ่งค่ะนะ
ตาทำอะไร
เม็ดมันเล็กกว่ากันเนาะ อันนี้พริกหนุ่มเม็ดใหญ่
จ้า จ้า
โอ้ตาตาอุ้ยอุ้ยตาตาไม่กลัวรถ
ตาเบิ่งรถ
อ๋อตา
โอ้
อ๋อตาตา
ตาเบิ่งรถ
ตาตาตาเบิ่งรถด้วยโอ้ยเขาเป็นห่วงเป็นห่วงตา
ตาเบิ่งรถ ตามมาพี่
ยาชี
มาหายายพีช
โอ้ ตามาหายายพิษ
โดดนะ
โอ้รถตาตาเบิ่งรถ
อ๋อ
มาพี่มาหายายพีช
ไม่
แล้วนั่งดูก่อนนั่งดูก่อน
เอ๊ะ
สี เอาสีส้มค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงให้ยายพีชก่อน
ไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้เดี๋ยวเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ตามมาพี่มาหายายพีช
ห้องหนูนะ
เดี๋ยวได้ค่ะ
ห้องหนูนะไม่แบ่ง ห้องหนูไม่แบ่ง
ตาบ้านยังกันน่ะ
อาเอ๋
อะอะเอ
ตาระวังตาเบิ่งรถนะ
อะเอ โอ้ยคองแคงถุงจักบาทละตา อ๋อ ยายพิษกินไหมคองแคง
โอเค
ไม่กิน
อ๋อไม่กิน
ไม่กินผัก
ไม่กินผักมันไม่ใช่ผักนี่
เก็บ
อ่ะ
ตัวหนอนตัว
ตอน
ทำไปวัดค่ะ
หนอน
ไม่กิน
สามถุงนะตาช่วยตา
เอามาอีกเดือนทวงให้พีชก่อนพีชปลูกให้
ไม่
แป๊บเดียว
ซื้อสิงคโปร์ช่วยตา ยี่สิบบาท จ้ะ
อะไรนะ
หืม ใกล้จะหมดแล้วตาใกล้จะหมดแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบายตา
<laughs> บ๊ายบายคนจังโจความ
ฝากว่าจะว่า มันเป็นห่วงตาด้วยตาเบิ่งรถเบิ่งรถ
เออตาเบิ่ง ตาเบิ่งรถ
มาพี่หายายพีช
มาพี่มาพี่หาย
มาพี่ ไม่การเอิญมาพี่มายายพีชก่อนไหมเนี่ย
น้องพลอย
มาอีก
เนี่ยเป็นดอกแล้วเป็นดอกแล้ว
มาพี่มาตาเบิ่งรถ
อืม มันก็เสียวเนาะตายางอยู่กลางถนนรถจักรถพ่วงรถหยังเนาะ
ก็สิว่าเนาะ รถพ่วงเนาะ
จักรถพ่วงจักรถหยัง
ตาเบิ่งรถมาพี่มาหายายพีชสิ
อ่า <laughs> รู้จักเป็นห่วงเนาะ โอ้
แล้วตอน
กล้าผักเรางามเลย
แต่ต้นผักอันนี้ของพีชนะของยายพีชนะ
วันนี้ทำ คลิปหมามีเด็กน้อยด้วย นี่เสร็จแล้วนะยายพิษเอานี้โรยโรยทับเนาะเอาดินโรยทับ
คุณหมอ
คุณหมอไม่ไม่ ไปเก็บแขนยังไม่หายเลยนี่
หาตะหมอเลย
ผั กไหน
อืม ไปฉีดยามานี่เก็บแขนนี่ เดี๋ยวสิบวันมาดูกัน สิบวันมันจะงอก
ไม่ต้องกับพีชอันนี้ตีเกษียณนี่บ่
อืม เกษียณ ยา
ความรู้มาความเนาะ
แต่ความรู้แต่ความรู้คนละอย่างเลยกับอันนี้อันตรองเองมาบ้านเฮาอีก
มันจะมากับไปหลายหลายปีเกษียณ
<laughs> ความรู้แต่ว่าอันที่ นี่เออแม่นแต่ว่ามันคนละอย่างกับเฮาเนาะ
ไม่ได้ปลูกกันบ่
อืมบ่ได้ปลูกมันมีบริษัทที่แบบแบบนั้นล่ะเป็นถาดแบบนั้นมาให้เฮาปลูกอืม
ไอ้
เวลา
ยาที่ตันหน่อย
เวลามันเป็นต้นมา เป็นต้นมาซ้ำนี่ ต้นพริกอะเฮาต้องถาเบิ่งแมงเบิ่งหยังอีก
อืม
มันก็มีบริษัทเอาแมงมาขายอีกเด้
อืม
มีตัว สไปเดอร์อิหยังมาขายถ้ามันมีมันใส่แมงบ่ใส่ยาฆ่าแมลงใส่แมงห่ำแมงนะ
ผู้พันตัน
เป็น
ขอบ
ใส่แมงกินกัน
เออไม่ใช่
แม่งกินเอาตี
อืม
นะพอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ววันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออวันนี้คลิปยาวเลยเจ็ดนาทีไปแล้วทุกคน
เตา เตา